สิไปใส่คะ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดี เอซีทุกคนนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับเด้อมื้อนี้ครูประชาบาลพบเพาะคือเก่านะครับครูประชาบาลพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้ฝนตกนะครับฝนตกได้สองสามมื้อแล้วก็เลยสิไปหาหน่อไม้ นะครับหน่อไม้ไผ่ไร่ว่ามีบ่นะครับได้หน่อไม้เผื่อก็เอานะครับเอาไปมื้อนี้เอาไปแกงเออแกงเสิร์นพุละ มื้อนี้ มากัดไก่ ก็สิได้แกงใส่ไก่พุ่นละนะครับไก่ตีพวกบักเนี่ยนะครับก็สิได้แกงแซ่บๆปันพี่น้องได้กินกันนะครับมาดูเบิ้งกัน คนพิไทยคนผู้ไทยนะครับคนอีสานบ้านเฮานี่ เขาแกงเนื้อแกงหน่อไม้นะครับเป็นแซ่บนะครับเออเสื้อน้ำจะนางคุณข้นพุ่นละนะครับอ่ะไปไปหาน้ำเดียวครับผมครับเชิญครับเองหน้า มาหาเลาะเบิ้งเอาลองเบิ้งก่อนนี่ละ
ตัวน้ำมันนี่ดีกับหนึ่ง
เดี๋ยวก้อนนี้มีอยู่บ่แม่
ลองเบิ้งเกเบิ้งมาได้
เดี๋ยวขับผ้าค่ะ
มีอยู่บ่ก้อนนี่
ก่อนนี้เอาไว้กินมื้อเมื่อลายอยู่แล้วครับมันหกๆนี่ไว้กินมื้อเมื่อลองมาหากอพี่เอา เอากินไปมื้อละกอสองกอนะครับ ว่าเขาไม่ต้องการที่เอาไปขายเอาไปกินภายในครอบครัวนี่นะครับเบิ้งเนี่ยเห็น เลาะนี่คือเลาะเถียงอ้อมเถียงนะครับเถียงให้เถียงหน้าของเขานะครับของคนอีสานนี่สีมีเนี่ยอยู่เนี่ยกินอย่างเช่นหน่อไม้นะครับหน่อไม้อืมนี่ครับมีเลยนะครับอ้อมค้างอ้อมเถียงนี่ นะครับพักมีสีซอมมีเบิดครับผม มาเบิ่งกันเด้อเอากอแรกกอแรกสะกอดแกะกอแรกแค่หมาน อันรับแรกไม่เห็นนี่ครับ อันนี้เขา เขาเรียกว่า แหนงมันนะครับแหนงมันนี่กับใส่ไรคือเดียวนะครับ แหนงมันนี่เก็บนะครับ
หน่อมันขึ้นระบบน้ำมันนี่ก็ได้
เพราะว่าเป็นหน่อไม้ ไผ่ไร่นะครับ
หน่อมันขึ้นระบบ
กินแซ่บรู้ป่ะเพราะ นอกก็เริ่มขึ้นแล้วแม่ก็หาซ้อยนี่เห็นป่ะ นะครับ เจาะเบิ่งกันเด้อหาน้ำบุญเนี่ยเขาไม่ต้องไปหาไก่นะครับเพราะว่าเขาปลูกไว้แล้วไว้กิน ก็เถียงให้เถียงนาของเขาเป็นโคบเป็นเงาพร้อมนะครับ
พูดทุกคนนี้ทางข้ามจริง
โอ้
เนี่ยดึงออกกันเลย
เออก่อนนี้มีเขาเลยนะครับไป ไปหากอเมื่อตัวนี้มันดังน้อยอยู่นะครับ เนียงมันก็ยังมีเยอะเขาเลยนะครับเนียงถือว่ายังน้อยอยู่เดี๋ยวจังน้อยหนึ่งสักก่อน
มันต้องส่งบอก แม่งมันก็ พูดก่อพูดไปพูดแม่ง
นะครับ จังน้อยหนึ่งจะเสียเอาอีกนะครับมันขึ้นนี่ แหนงมันนี่ใส่ได้ทีเดียวนะครับเด้อแซ่บเวลาใบออกมาแล้วได้การ นะครับ
แม่งน้อย
มาเบิ่งตัวนี้บาทดิ อันนี้ ว่าเบิ่งเด้อเด้อมันขึ้น ทาง โว้ยพี่ครับเด้อ โว้หลาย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  นี่นะครับเด้อ หนอหนอมันขึ้นกำลังขึ้นหลายพุ่นเลยโอ้ยสวสวกัน โอ้พุ่นนะ อ๋อบักเยอะเอ้าสวงกันซับเส้นเดียวได้กัน อืม สบายความบาดดิ โอ้
หมานหมาน
หลายแล้วมาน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  ตัวนี้มันอ้อหลายแล้วนะครับ อืม อืมหางเอาแหนงมันกัน โอ้ดึงแหนงมานี่แหนงแหนงกับทรงเหยื่อซ้ำถ้าแหนงเหยื่อประมาณนี้ได้การเลยครับ
พลาดหลายครั้งเนอกก่อนนี่
โอ้ นะ ได้การขนาดเลย เฮ้เฮ้แม่นอีกแล้ว เขี่ยเอามาให้เห็นขาวๆเลยนะครับเด้อ จั่วๆเลยถึงเตือมันสีขาว นะครับเพราะว่าเขาเอาเบอร์ เบอร์เก้าบันนิทมไว้นะครับ เออ รับเอามาหาแล้วก็ได้การเลย เดี๋ยวครับเด้อ ว่าเบอร์อีกเคลียร์เบอร์อีกกัน อ่า อีกแล้วครับเด้อ
นอขาวอีกแล้วบ่
โอ้ยนะ รอเอาพร้อมนะครับ เตือมันก็ได้การ นัวเนี่ยนะครับเคออขั้นเคออเพราะว่าถ้าเรา เอาเบอร์เก้ามาเลยครับทมไว้นี่ไว้โดดๆนี่หน่อไม้เนี่ยเวลามันออกมาเนี่ยมันสีขาวเนี่ยจะน้อยนะครับเด้อ แล้วก็มันจะอ่อนนะครับ และที่สำคัญคือมันเป็นปุ๋ยพร้อมนะครับ อืม
โอ้หลายอีหลีเนาะ
โอ้ คุณนะ หักเอาแหนงมันบาดหักเอาแหนงมันแหนงก็มี อืมนั่น แล้วฮอดแหนง อืมแหนงคุณนะ โอ้แดงเยอะนะครับเนี่ย คุณนะ
เว้นแล้วบ่
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วบ่เนาะเบิ่งกัน
ได้หลายอยู่บ่ใส่
อ๋อแหนงนี่ก็ได้การขนาดเออ หักเอาแหนงมันเด้อครับเด้อแหนงมันขึ้นน้ำ สูงๆพี่แหละครับตามกิ่งตามก้านมัน แล้วก็ หลังจากที่เขาเอาแล้วนะครับกะพอกินก็พอที่จริงผู้ละมันเหลือหลายอยู่เข้าไปทั้งเนื้อผู้ละ
ใส่
ยังมีอ้อมด้วยนะครับนี่ เออ อันนี้เขากับเคี่ยกราฟเขาคืนไว้ง่ายนะครับให้มันเป็นปุ๋ย แล้วมันห่มอยู่นี่แหละครับมันก็จะอ้อ เออ อ้อหน่อได้ดีนะครับ เลาะเถียงนาเฮาเยอะกินยามเรือได้กินนะครับ กินตลอดปีนะครับนี่ อ้อตลอดปี เออเพราะว่าเครือเถียงนี้เพราะว่าเอาน้ำพดออกก็ได้นะครับถ้าช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ถ้าช่วงหน้าฝนนั่นนี่เสไม่สบายไม่ต้องหดนะครับ
ใส่ได้หลายบ่
มันก็ได้ละ
โอ้พอแกงแล้ว
อืมได้หลายเติบได้พวกแกงแล้วล่ะครับตอนนี้ อ่ากินกุ้มนะครับ ภายในครอบครัว ไม่ข้างแกงเสื้อเต็มเสื้อม้อยก็ว่าเป็นเกือบเต็มหม้อพุ่นละครับนี่ อ่ะแล้วกัน เมื่อเขา ได้หน่อไม้แล้วยังขาดอุปกรณ์สำคัญก็คืออ๋ออ๋อ โอ้ยมันยังมีตายเนาะ พูดอ่ะ โอ้ยคองกับข้าบาดมันนักแข่ง อ้วนเมียนคองขมอง
คุณน่ะแม่ได้หยังมา
ขมองกะฮัดมันหนักกวด บาดนี่ เข้าไปหาพัก ส่วนพักที่นี่ครับปูไว้ข้างข้างเถียงคือเรานะครับ เป็นส่วนพัก ก็ไม่ได้เลิศหรูไปเรือมากมายนะครับเป็นส่วนพักบ้านๆแบบบ้านเฮานี่แหละแต่ว่า
จ้า
แม่ ลืมไม่เอา วันนี้มันพอดีเอามา
โอ้แม่ก็ได้แหน่หน่อไม้มาอีกคือเดี๋ยว
แหนง
หน่อไม้เผื่อแม่อันนี้
ทำไมซึมจุงบ่
ไม้กิมซุ่งมาสันไม้กิมซุ่ง
แหนงมัน
แหนงมันนะครับแหนงมันแม่กับสิ เดี๋ยวแม่สิใบนะครับมาเบิ่งหน่อไม้มันจะคนละชนิดนะครับ
ใบเอา
อืม แล้วทีนี้เมื่อเราได้
ไป แม่ไปใบกันเด้อ
นั่นแล้วละกาเขากา เอามาเต็มใบนะครับเนาะอันนี้ไว้นี้
เอามีดมาใบกันเด้อ ไปให้เราได้แล้วบ่
โอ้ได้หลายเติบ เดี๋ยวไป เข้าไปส่วนพักนะครับส่วนพักเพื่อที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบในการแกงนะครับแกงหน่อไม้มือนี้ อ่ะมา มาเบิ่งน้ำเดียวนะครับส่วนพักแบบบ้านๆของเรานี่แหละ เออทั้งเครื่องนี่ก็ยกสูงนะครับอันนี้เป็น ไม้ที่เรายกสูงขึ้นมาเป็นเสา แล้วก็ ปู พูดนะครับพักเนาะเนี่ยข้างเชิงนะครับแล้วก็ พักโบนะครับพักหอมเป๋ นะครับแล้วก็ พักผักแป้นนะครับผักแป้น และที่สำคัญผักคุณตู โอ้ยครับ ถ้าอยู่แถวเห็นไหมครับ ป่านหางหมดส้มนะครับเต็มอายะอยู่ นะครับอันนี้คือผู้อารักขา
บ่แม่นมันมันสร้างผักอีตู่บ่หมดนะ
นะครับ เออมันหอมนะครับมันมาอยู่มันกันนะครับ เพื่อเพื่อกินน้ำเลี้ยงนะครับมากัดแต่ว่าขั้นมันไหลดีตอนนี้ก็ไก่เธอมันงอนะครับ เบื่อมันเอาแบบเด็ดนะครับ เด็ดผักอีตู้ ครับเอาแกงเสื้อมันหอมอมล่ำ นะครับ
หมดยังสร้างเว้ยผักอีตู่
หมดกับพิลึกนะครับ ผักคุณตู นะครับผักคุณตู
พอแล้ว
เอานี่พานมีตัดก็ได้
เดี๋ยวเอา ผู้ใดครับโอ้ยอันเนี้ยอยู่บาทนี่ หมดเด้อครับเด้อหมดสมเด้อ
ส้ม ไป กูพักสะแงะอยู่แถวนั้นได้กระปุก
ผู้บาทเนี่ย
อันนี้
ครับได้ละผักอันนี้กัน
เอามีด
แม่มีมาเยอะนะครับ
ใบหน่อไม้ก็เด้อ
หอมอับไปจะยอดยังหอม ไป ไป ไปครับพี่น้อง มาเบิ้งนี่ นี่นะที่กินลาบ ที่กินลาบนกนะครับ นี่แม่เก็บเอาจากนี่แหละครับนี่ ต้นมิ้นนี่ครับ ต้นมิ้นใบมิ้น ยอดมิ้นนี่ หอมครับหอมขึ้นสลัดเนี่ยนี่แหละนะครับแต่รสชาติมันจะออกเย็นๆนะครับหอมๆกินกับลาบ กับแจ่วแซ่บนักแล อืม ตรงนี้ได้นะครับ อืมผักหอมเปรย์นะครับผักต่างๆมีมากมาย อืมผักคุณตู่ของเปอร์ก็มีนะครับ อันนี้ มะเขือคายนะครับ หรือเขาเรียกว่ามะเขือขนแต่แต่ละที่มันก็มีคือเดียวนะครับ ขนนะเบื้องนะโอ้ยจะมันคือไข่เนาะ ขนไข่เล็กขนไข่คน เป็นขนนะครับอันนี้เอาไปตำมะฮุ่ง ส้มๆอำล่ำนะครับแซ่บ แล้วก็ นะคิดโอ้ นี่ อันนี้เพราะมันกำลังปลูกสมุนไพร มันแค่แก่ สมุนไพรนะครับที่เป็นที่นิยมเป็นต้นไม้ประดับพร้อมแล้วก็เป็นสมุนไพรเป็นอาหารได้พร้อม
นี่ได้ผักเขาซื้อเขาซื้อมาแล้ว
เออผักสะแงะนะครับนี่ผักสะแงะก็มี นะครับ พี่น้องอาจจะไม่รู้จักก็เป็นเรือผักสะแงะมาถ่ายเคยๆดูครับนี่ เป็นนั่นนี่นะครับต้นผักสะแงะ นี่ นะครับเบอร์มันจะหอม เออถึงแม้มันจะมีงามมาเลยเพราะว่ามันคือช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่มันสีหอม หอมมากเอาไว้สำหรับเสื้อแกงหน่อไม้โดยเฉพาะเลยอันนี้นะครับ แซ่บคันคาดอันนี้นี่โอ้ขาดความอร่อยเลยไปง่ายนะครับเสื้อมีกี่ยอดนี่ก็ หอมจ้อยๆเลยครับ หอม ในการขนาดได้พักครบนะครับ อยู่ในนี้มีบัด นะครับถึงแม้จะเป็น เขากันไว้ก็คือ การมีเฮิบ ไก่เข้ามาซะนะครับไก่เลาะน้ำไก่ที่เขาเลี้ยงไว้ในทุ่งนาเฮานี่แหละนะครับ ดูทางผู้ก็เป็นข้อไก่นะครับจากมือเดี๋ยวสิภาพไปเบิ่งข้อไก่นะครับ
ไก่จะกัด ไก่มากัดไก่ตัวบ้าไงที่อยู่นา มาแม่ไก่ มามา
แม่กำลังใบหน่อไม้อยู่ สดสดจากกอ
แกงกินเที่ยงฮ้อนๆแซ่บได้แกงหน่อไม้กับเงินเนาะ
มีแต่หน่อขาวๆ
ตัวเลย หน่อมามีแต่ดอนอ่อนเด้อ การนะครับ ทางอื่นอาจจะอึดอยู่ก็กินแต่ทางนี้มีอึดกินนะครับแถวอีสานบ้านเฮานี่
มาหากินตามบ้านเฮานี่แหละ
กินได้เบิดหาคะแนนขยันมัน นะครับ
นี่เออดอน่ากิน
ลดค่าใช้จ่ายไปในครอบครัวเขาลงไปนะครับ ซื้อกินสู้คาบหลายมันก็ เนาะ เอาเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ อ่าก็ต้องหา ลดค่าใช้จ่ายลงไปภายในครอบครัวกินแบบนี้แซ่บพร้อมนะครับที่สำคัญนะครับแซ่บ
กินไปแบบนี้ล่ะกินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ
สุดยอดเลยเด้อ สุดน้ำโกโก้คนละ เดี๋ยวเบิ่งเลยครับน้ำข้นเป๊ะเลยนะครับน้ำเบอร์จะนางของแม่เนี่ย
โอ้ยน้ำจะนั่งเขียวๆ
แม่ส้มนะครับนี่ แกงไม้นี่ไม่เคยพลาด อันนี้มือหนึ่งคือ้เดียวนะครับมือหนึ่งของตระกูลผู้หลักนะครับ
โอ <laughs> ปั่นลูกปั่นหลานกินสิ
ทางด้านการแกงหน่อไม้
ปั่นลูกปั่นหลานกิน
นั่นแหละ
โอ้ย
แมงมันเบิดบ่แม่
แมงมันยังอยู่เสิร์ฟแมงมันนำเนาะ
เสือแมงมันพร้อมพูดอะ
โอ้ยนะ
แมงมันนะครับหรือเรียกว่าไข่ปลาคาเวียร์ของคนอีสาน
แมงมัน แกงเสื้อแมงมันแดงๆเก็บฝนตกสองสามมื้อผ่านไป
มื้ออื่นมันสิออกบ่เนี่ย
มื้ออื่นสงสัยมันละอ่อนอยู่บ่จัง
แม่มีแต่หน่อขาวๆ
ตอนแรกคือเขียวนะครับใบนี่นะวิธีการใบหน่อไม้ของ อ่าคุณแม่ส้มนะครับเด้อนี่นะนี่ มืออาชีพตัวเทาะใบมาตั้งแต่สมัยเป็นสาว
ทราบว่าติ <laughs> แต่น้อยพุ่นละเนาะ
แต่ได้น้อยพุ่นแหละนะครับสมัยเมื่อกี้
แต่หาอยู่หากินหาหน่อไม้
แต่โพแต่เบะพุ่นเนาะพา นะครับ เบียโทษพุ่นแล้ว โทษเบียโทษนะครับพาหาอยู่หากินแกงลงหน่อไม้
หากินตามบ้านเฮาเนาะ
ครับ
อาหารอีสานเฮาไม่ได้คืออยู่ในเมืองเด้อไม่ได้เสียเงินเด้อ
นะแม่นะสดๆพร้อมนะแม่นะ
สดพร้อมได้กินเยอะก็ได้หาเอาเองก็ได้เนาะ
ครับ เออหาเองนะ
ไม่ได้ไปหาซื้อเลยคือในเมืองได้ บ้านเนาะเฮาหากินเอง เข้าเฮาก็เอ็ดไว้แล้วก็
เสือเราไว้แล้วก็
หากินแล้วจะเราไว้แล้วก็
นะแม่นะสีกินนะ
สีกินหาได้กินมากินได้
กินเนี่ย นะแม่
เออมีคืนอยู่ในเมืองเดนาเฮาได้ในเมืองมีแต่ซื้อกับซื้อมันก็มีเหลือแล้วเงิน
เงินหลายอยู่แต่มีอย่างเนาะครับนะ
ได้เงินหลายกับอีหยัง
แล้วเมืองก็เด็ ต้องมีจักเก็บจักแบ่งแต่ว่าแถวอีสานบ้านเฮานี่ก็
โอ้แข็งอันนี้
ได้ไปเลยก็กินไปนะครับแต่ว่า
แข็งอะไร
แซ่บได้ครับ อาหารอีสานนี่แซ่บ อาหาร รสชาติก็ค่อนข้างที่จะเป็นรสชาติที่ เอ่อเข้มข้นจัดๆในเจ้าน้อยนะครับรสชาติอีสาน
<laughs> แซ่บได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ
ขั้นตอนแกง
หลังจากเราได้หน่อไม้มาเราก็สิ
เจิม
มาอิหยังก่อนแม่ เจิม
เจิมสักก่อน เจิมเอ็ดมันจะแซ่บมีทุบ มีมักทุบมักเจิมเอ็ดเส้นยาวๆไป
เขาฮ้องการเจิมหน่อไม้
เจิม ผู้ไทยภาษาเจิมหน่อไม้ <laughs> เจิมหน่อไม้ เจิมเอาไม่ได้ทุบเนาะ หน่อน้อยเป็นจังทุบหน่อน้อยๆจะทุบอยู่ เจิมเอ็ดเป็นโผเป็นโผเนาะ แกงเป็นโผโลด
อุปกรณ์เราใส่เห็ดพร้อม
อันนั้นจัง เสือเฮ็ดเสือมาปูปะ
บ่มีหมากบวบ
ได้อยู่ตู้มาปูก็ได้เสือแมงก็ได้ บัดนั้นจังถ่ายอีรอบนึงเสือแมงเอาเขาเต็ม แมงเรียบร้อยก่อน เออว่าละแกงจะถ่ายอีรอบนึง จะได้นะ ดู